เส้นมันตึงเดินแทบไม่ไหวเดินแทบไม่ไหวมันแย่มากๆนะนี่มันก็เป็นมันก็เป็นอันนั้นด้วยเส้นเลือดขอดด้วยนะ
ค่ะ
ป้าดาคะ อาการก่อนที่จะทานดีบูนมีอาการเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ปวดเมื่อยอะค่ะ ปวดเมื่อยตามข้อตามกล้ามเนื้อก็นอนไม่หลับอะจ้ะเลิกขายของแล้วก็ลำบากมากทรมานกว่าจะนอนได้ก็ตีหนึ่งตีสองแล้ว
อา
อาการก่อนหน้าที่จะทานดีบูนคุณลุงมีอาการยังไงคะ
ก็ทำ ที่แรกมันก็ปวดเอวทีนี้มันก็มาต่อมาลงสะโพกแล้วลงมาขาชาเดินไปไม่ไหวต้องพักเพราะขามันชาหมดขาอ่อน
เลย นะ คุณป้ามีอาการยังไงคะก่อนหน้าที่จะทานดีบูน
ปวดหัวเข่าปวดเอวเดินกระเพกกระเพกกระเพกไปไหนลูกก็ต้องจูงเจ็บเอวเข่าพอลงรถทีหนึ่งโอ้ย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 ระหว่างลงได้ขึ้นทีก็โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ค่ะ
โอ้ยลำบากบางทีหัวเข่าเนี่ยพอนั่นดังปึ๊บน้ำตาเล็ดเลยน้ำตาไหลเลยแหละ
ค่ะ
เจ็บ
เส้นมันตึงแล้วทีนี้มันเดินไม่ไหวแล้วมันเดินไม่ไหวแล้วตึงไปหมดมันเดินแทบไม่ไหวเลยนะพอได้กินยาตรงนี้ไปมันก็ก็ดีขึ้นนะมันก็ดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะกินดีบูนใช่ไหมคะพระอาจารย์
ดีบุญนี่เนี่ยนะตอนแรกก็ผมเพียนผมนะ
ค่ะ ต่อตัวผงตัวกล่องนี้ใช่ไหมคะพระอาจารย์
เป็นผม อ่าเป็นผมต่อไปก็มันดีขึ้นแล้วก็กินเป็นเป็นเม็ดนะเป็นเป็นแคปซูลนะก็ดีขึ้นเลยนะสองกล่องขึ้นไปนะ
แคปซูลใช่ไหมคะ สองกล่อง
มันไม่ตึงเหมือนเมื่อก่อนละ
อ๋อ
มันไม่ตึงเหมือนเมื่อก่อนเส้นทุกอย่างนะทั้งสองข้างเลยนะ
อ๋อเข่าทั้งสองข้าง
ตรงตรงเส้นมันตึงไม่หมดเลยนะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
พอกินเข้าไปปุ๊บมันก็เออรู้สึกว่ามันดีขึ้นมันดีขึ้นมากมันเดินเหินเป็นมันมันสะดวกนะมันคล่องแคล่ว
อ่าซองที่สองเนี่ยค่ะ ก็หายดีหายตอนไหนก็ไม่รู้ แต่ดีขึ้นตอนที่กล่องนึงมีห้าซอง ทานไปสามซองก็ดีขึ้นแล้ว หายมาเรื่อยๆ ตอนนี้ก็กินไปเรื่อยๆอะค่ะ
อาการที่ดีขึ้นดีขึ้นยังไงคะ
ไม่ไม่ปวดข้อแล้วก็ไม่ปวดกล้ามเนื้อนอนหลับสบาย แข็งแรงขึ้นขึ้นชั้นสามชั้นสี่ขึ้นได้แล้วก่อนเนี้ยก็ยกกระเยกกว่าจะขึ้นได้เจ็บก็โยกกระเยกต้องนั่งพัก
อ๋อเมื่อก่อน อ๋อค่ะ ๆ
ก็ลองดูว่าเขาว่าดีเขาเห็นในเฟซบุ๊กเขาโฆษณากันครั้งแรกก็ไปเอามากล้องเดียวเออเขาท่าดูแรงร่างกายเดินเหินมันเบาไอการเหน็บชาเราก็เบาลงกล้องแรกก็ย่อนยานมันก็เบาจากนั้นก็เลยสั่งมาสามกล่องเลยไม่โกหกเราแน่กินสามกล่องสิบห้าวันติดติดกันก็ลองดูค่ะที่เขาแนะนำมามันก็ดีขึ้นดีเพราะอะไรพอผมเห็นว่าข้อเข่าข้อตีนข้อข้อเท้าข้อมือเราเนี่ยมันสามารถคล่องแคล่วขึ้นได้เลยสั่งเพิ่ม
ก็คือคุณป้าทานไปทั้งหมดกี่กล่องแล้วคะ
ประมาณหกกล่องได้แล้วมั้ง
หกกล่องแต่คุณป้าเริ่มรู้รู้สึกว่าดีขึ้นตั้งแต่กล่องที่เท่าไหร่คะคุณป้า
กล่องที่สองดีขึ้น
ลุกนั่งค่ะ
นั่งอะไรอ่ะพอลุกก็นั่งพื้นอย่างนี้ลุกก็ไม่ต้องนั่นแหละเมื่อก่อนต้องยกซ้ายยกขวา
ค่ะ ค่ะ
นี่ดีขึ้นเยอะ
ดีขึ้นเยอะเลยใช่ไหมคะตัวนี้ใช่ไหมคะที่คุณป้าทาน
ได้เนี่ยตัวนี้แหละ
ตัวนี้แล้วคุณป้าก็มีทานตัวนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ตัวนี้แหละ เนี่ยเนี่ยจะตานตัวนี้ด้วยเนี่ยเนี่ยตรง
ตัวนี้คุณป้าทานแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ตาน ตอนแรกไม่ตานตัวนี้นะ ป้าตื่นคืนหนึ่งสี่ครั้ง เดี๋ยวนี้คืนหนึ่งสองครั้ง
ค่ะ ก็คือหลับดีขึ้น
หลับดีขึ้น แล้วตัวนี้ก็ดีขึ้นป้าประทับใจมากมากแล้วดีมากไปเป็นเหมือนป้า
ค่ะ
เอาไปกินเลย ซื้อไปกินเลยแล้วมันดีดีจริงๆ
ค่ะ
ค่ะ
มันดีขึ้นมากอีตอนไม่ได้กินนะแทบไม่อยากบินเลย
<laughs> ใช่ไม่อยากบิณฑบาตเลยไม่อยากเดินเลยใช่ไหมคะพระอาจารย์
แทบแทบไม่อยากบินเลยยัง อ่าไม่อยากมันมันตึงไม่หมดเลยนะ
ค่ะ
เขาเรียกอะไรเส้นมันยึดนะเส้นมันเส้นมันยึดเดี๋ยวนี้ก็รู้สึกดีขึ้นดีขึ้นแล้วทำไมกินยาเลยนะกินยามาหลายอย่างมันก็ไม่หายนะคนโอ้ยมันมันท้อมันแท้กันนะหนูนะ
ค่ะพระอาจารย์ ค่ะ
มันท้อมันแท้มาเห็นตัวนี้ ก็เลยว่าก็เลยลองดูนะ
ค่ะพระอาจารย์
ตอนแรกก็ไม่ค่อยเชื่อหรอก
ค่ะ
อืมลองดูสักครั้งก็ไม่เสียหายพอกินมาเรื่อยๆมันก็ดีขึ้นนะดีขึ้น
ค่ะคือดีขึ้นเรื่อยๆจากที่เราได้ทานใช่ไหมคะพระอาจารย์
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
ดีขึ้นมากดีขึ้นมันแทบไม่อยากทำอะไรเลยหนู
อืม อ๋อ
เส้นนะนะ
ค่ะ
เส้นโอ้โหมันปวดมันเมื่อยมันล้านะ
ค่ะ
พอกินตัวนี้เข้าไปเอออะไรมันก็สะดวกมันคล่องขึ้นนะคล่องแคล่วอะไรนะทำอะไรนะคล่องแคล่วดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาบอกได้คำเดียวว่าดีนะ
ค่ะ
ขอบอกต่อบางคนเขาไม่ค่อยเชื่ออะไรพวกนั้นแต่ก็อยากให้ลองดูนะผลิตภัณฑ์ตัวนี้จะมาก็กินมาหลายอย่างมันก็ไม่เห็นหายอะไรพวกนั้นคือบางตัวที่กินเข้าไปมันไม่ช่วยอะไรให้ดีขึ้นเลยนะคิดว่าตัวตัวที่พึ่งเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะ
อาจารย์เดินเดินนี่ลงน้ำหนักอย่างนี้ได้ไหมคะพระอาจารย์
โอ้ มันมันตึงมันเดินไม่คล่องกว่านี้โยม
ค่ะ
แต่ละก้าวแต่ละก้าวขาอะไรพวกนี้นะ มันมันเส้นมันตึงอะเส้นมันตึงไปหมดเลย
อืมแต่ตอนนี้พระอาจารย์เดินได้สบายเลยเนาะ
คล่องเลยคล่อง
คล่อง
ขอบอกต่อดีมากๆดีมากๆไม่ไม่ต้องเชื่อนะแต่ว่าขออยากอยากให้ลองดู
นั่งพับเพียบนั่งขัดสมาธิอย่างเงี้ยค่ะ
มัน มันไม่ตรงเหมือนเนี้ยมันจะเอียงเอียงไปแล้วมันนั่งตรงไม่ได้มันนั่งตรงได้ละเมื่อก่อนเนี่ยมันจะงองุ้มอยู่เนี่ยพอกินเข้าไปปุ๊บมันจะมันจะตรงได้นะมันจะตรงได้นั่งในนานขึ้นห้านาทีสิบนาทีมันคล่องกว่าเก่าได้นั่งได้นานกว่าเก่าดีมากๆดีมากๆที่พึ่งตัวสุดท้ายแล้วกินมาเรื่อยๆตั้งแต่แบบนั้นดีดีขอบอกได้คำเดียวว่าดี
นั่งตรงได้ ค่ะ ค่ะ
ขอบอกต่อเป็นวิทยาทานเนาะ
อ๋อค่ะแล้วครับ
เป็นวิทยาทานคนคือไม่ว่าญาติโยมหรือพระเดินเหินไม่ได้เกี่ยวกับข้อเกี่ยวกับเส้นก็อยากจะให้ลองกินผลิตภัณฑ์ดีบุญนี้ดูนะมันจะช่วยให้คลายเส้นปวดหัวเข่าแต่ไม่อยากให้เชื่อนะแต่อยากให้เขาลองดูก่อน